ด้วยความคิดนี้เองที่นำทางนักบินให้เดินไป เดินไป และในรุ่งเช้าของวันใหม่ นักบินก็ได้พบกับบ่อน้ำ มันไม่ใช่แค่เพียงแอ่งหลุมในพื้นทะเลทรายอย่างที่ควรจะเป็น แต่มันดูเหมือนจะเป็นบ่อน้ำบ่อใหญ่ที่มีทั้งรอก เชือก และถังน้ำไว้อย่างครบครัน ซึ่งเป็นภาพที่ดูเหนือจริง และเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมาปรากฏอยู่ท่ามกลางทะเลทรายอันเวิ้งว้างแห่งนี้ และบทที่ 24 ก็จบลงเพียงเท่านี้ จากคำพูดที่ว่าสิ่งสำคัญนั้นไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตา ในบทนี้มันได้กลายเป็นคู่มือการเอาชีวิตรอดของนักบิน บ่อน้ำที่มองไม่เห็น มันไม่ใช่แค่แนวคิดอีกต่อไป แต่มันคือความหวังเดียวที่จะทำให้พวกเขาทั้งคู่มีชีวิตรอด นักบินเป็นผู้ใหญ่ที่จะต้องเรียนรู้และศรัทธาในสิ่งที่เขามองไม่เห็น เพื่อที่จะได้มีแรงในการก้าวเดินต่อไป และเจ้าชายน้อย เขาไม่ใช่แค่เพียงนักเดินทางผู้สงสัยใคร่รู้อีกต่อไป แต่ได้กลับกลายเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณให้กับนักบิน ในขณะที่นักบินกำลังจะยอมแพ้ต่อความจริงที่โหดร้าย ซึ่งในสุดท้ายก็ได้นำทางพวกเขาไปสู่บ่อน้ำ